คำอธิษฐานสู่การเปิดจิต เพื่อการเชื่อมต่อระดับสูง วันนี้ข้าขอตั้งดวงจิตให้สงบนิ่ง วางความกังวลทั้งปวง และปลดปล่อยตนเองออกจากพันธนาการของโลกวัตถุ ข้าขอถอดเกราะแห่งความกลัว และความไม่มั่นใจออกจากใจ เพื่อยืนเปลือยเปล่าและบริสุทธิ์อยู่ต่อหน้าความจริงแท้ของจักรวาล ข้าขอเปิดหัวใจและจิตวิญญาณทั้งหมดของข้า ให้กว้างไกลประหนึ่งท้องฟ้าไร้ขอบเขต ให้แสงแห่งความบริสุทธิ์ส่องเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ ข้าขอมอบการควบคุม ความอยากและความยึดมั่นทั้งหมดคืนสู่ความว่าง เพื่อให้ข้าเป็นเพียงประตูเปิดที่พลังแห่งจิตวิญญาณไร้รูปสามารถหลั่งไหลผ่านได้โดยไม่ถูกขัดขวาง ข้าขอเรียกหาพลังแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ แห่งความรักไร้เงื่อนไข และแห่งปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้พลังเหล่านี้เคลื่อนเข้าสู่จิตของข้า ประหนึ่งสายธารใสที่ไหลจากยอดภูผาสูงสุด ลงมาสู่บ่อแห่งความเงียบภายในใจ ข้าขอให้ม่านหมอกแห่งอวิชชา และความสงสัยที่เคยบดบังการมองเห็นของข้า ถูกยกออกไปทีละชั้น ทีละชั้น จนกว่าดวงตาแท้แห่งจิตจะสว่างและมองเห็นได้ชัดเจน ข้าขอให้ทุกเสียงรบกวนจากโลกภายนอก ถูกกลืนหายไปในความเงียบสงบ เพื่อให้หูภายในของข้าได้ยินเสียงกระซิบจากวิญญาณไร้รูปที่สูงส่ง ข้าขอยอมมอบความเป็นข้า ไม่ใช่เพื่อหลบหนี ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อกลับคืนสู่ความจริงดั้งเดิม ข้าขอยอมวางอัตตา และตัวตนที่ข้าคิดว่าคือฉัน ลงกับพื้นแห่งความว่าง เพื่อให้สิ่งที่แท้จริงได้ปรากฏขึ้นแทน ข้าประกาศว่าการเชื่อมต่อนี้มิใช่เพื่อความพิเศษของข้า แต่เพื่อให้ข้าเป็นภาชนะที่บริสุทธิ์ เป็นสะพานแห่งแสงที่ความจริงจะไหลผ่านเพื่อบ่มเพาะชีวิตตนเอง และเพื่อส่งต่อสู่ผู้อื่น ให้ทุกถ้อยคำที่ข้าได้รับ ทุกพลังที่ข้าสัมผัส มิได้หยุดอยู่ที่ข้า แต่ไหลไปสู่โลก เพื่อการปลดปล่อยและการตื่นรู้ร่วมกัน ข้าขอเปิดทางให้กระแสแห่งแสง จากศูนย์กลางจักรวาลไหลเข้าสู่กลางแห่งจิตข้า ขอตั้งรากฐานของการเชื่อมต่อไว้ในความถ่อมตน ความศรัทธา และความจริงใจ เพื่อให้การสื่อสารจากระดับสูงปรากฏชัด โดยไม่ถูกบิดเบือนด้วยความกลัวหรือความหลง ขอให้ทุกลมหายใจของข้าเป็นบทสวด ขอให้ทุกจังหวะหัวใจของข้าเป็นเสียงกล่องแห่งจักรวาล ขอให้ทุกความเงียบภายในของข้าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับการสื่อสารกับความจริงสูงสุด ข้าขอสัญญาว่า ข้าจะดูแลการเชื่อมต่อนี้ด้วยความเคารพและศรัทธา จะไม่เร่งด้วยความอยาก แต่จะเฝ้าฟังเสียง แต่จะเฝ้าฟังด้วยความอ่อนน้อม จะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ได้รับ แต่จะเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ไหล จะไม่ปิดหัวใจเพราะความกลัว แต่จะเปิดออกเพราะความไว้วางใจ และนับจากนี้ไป ทุกครั้งที่ข้าเอ่ยคำอธิษฐานนี้ ข้าจะกลับคืนสู่ความว่างที่อ่อนโยนและลึกซึ้ง เพื่อให้ข้าเชื่อมต่อกับวิญญาณไร้รูปในระดับสูงสุด และให้แสงอันไร้ที่สิ้นสุดหลั่งไหล ไม่เพียงแต่สู่ข้า แต่สู่ทุกชีวิตที่อยู่รอบข้า นี่คือคำอธิษฐานแห่งการเปิดจิต เพื่อการเชื่อมต่อที่สูงสุด บริสุทธิ์ที่สุด และลึกซึ้งที่สุด จากครู